โดยพลตรีไพศาลหนูสังนะคะ รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมกับคณะค่ะ มีการเดินทางไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชน พร้อมกับมอบถุงยังชีพที่ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาในพื้นที่ของตำบลกาลิซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปติดตามความคืบหน้า เรื่องของการปรับปรุงเส้นทางที่ถูกดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้เองเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการทำการปรับปรุงจนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติแล้ว โดยรองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ระบุนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมก็คลี่คลายลงแล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการเข้าไปบูรณะฟื้นฟูดูแลให้การช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ และในครั้งนี้ก็มีการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้บูรณาการกำลังจากทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ภาคเอกชนและประชาชนค่ะ เดินหน้าเข้าให้การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ